ก่อนหน้านี้นะคะ มีรายงานว่าศิลปินนักแสดงสาวจีซูBLACKPINK ได้ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน เพื่อบินลัดฟ้าไปประเทศฝรั่งเศสเพื่อชมโชว์ของ Dior ที่จะจัดขึ้นที่งานปารีสแฟชั่นวีคที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจีซูไปในฐานะ Global Ambassador ของ Dior ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมา แฮชแท็ก จีซู Dior ปารีสแฟชั่นวีคพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังจากจีซูBLACKPINK มาในลุคชุดเดรสสั้นสีดำพร้อมถุงน่องตาข่ายและรองเท้าส้นสีดำ เติมความสมบูรณ์ด้วยกระเป๋าของ Dior เป็นอีกหนึ่งลุคที่เรียบง่ายแต่ดูหรูหราดูแพงสมกับเป็นลูกรักของ Dior จริงๆ สำหรับลุคนี้ของจีซูนะคะ บอกเลยว่าสวยน่ารักมากๆ